พี่ๆวันอะไรถึงมาครบกันขนาดนี้ครับ และในกลุ่มอัปเดตข่าวชาวผีแดง ขอฝากเสื้อมาให้เซ็นด้วย
โนมาครับ
ได้ไหมครับพี่ มาดูครับกว่าจะได้คลิปสวยๆ ภาพสวยๆ เกิดอะไรขึ้นบ้างตามมาเลย
แจกลายเซ็นครับ
วันนี้เป็นวันที่นักเตะของเรามาถ่ายงานกัน เป็นงานสัมภาษณ์ นักเตะของเราจะทยอยทยอยกันมา แล้วทยอยทยอยกันกลับครับ
บรูโน่มาแล้วบรูโน่มาแล้ว
PM ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายตรงนี้
Is your pen
ความยากลำบากของตัวคนเดียว ก็คือต้องเตรียมเสื้อแล้วก็ดึงเสื้อไว้ด้วย อีกมือนึงก็ต้องถือกล้อง แล้วไหนจะมีปากกาในมืออีก ถ้าจะถ่ายทั้งคลิปทั้งรูปจะทำยังไงบรูโน่เดินเข้ามาใกล้แล้ว กล้องก็ต้องถ่าย เดี๋ยวก็ต้องกลับด้านมาเซลฟี่อีก ปากกาก็ต้องดึงปลอกออกอีก เอาเข้าไป เห็นไหมครับ มุมที่เห็นคือข้างบน PM บอกให้บรูโน่ช่วยเซ็นตัวใหญ่ๆเลยครับ อยากได้ลายเซ็นเขาบีบีขอมา
Picture too.
เสร็จแล้วก็ขอเขาถ่ายรูปอีก ปรากฏว่าตั้ง กล้องไว้แต่ไม่ได้กดบรูโน่เลยเตือนครับว่ายังไม่ได้กดนะ
Thank you very much.
เดี๋ยวจะไม่ได้รูป มันก็จะเขินๆหน่อย
บรูโน่เฟอร์นันเดส
ที่ให้ดูเบื้องหลังก็เพราะจะบอกว่าใครจะฝากเสื้อมาเซ็นขอไม่รับนะครับ
สปิริตกัปตันตัวจริง
หวังว่าจะเข้าใจนะครับ
วงเล็บหาบอกเองนะครับ เขาอาจจะไม่ใช่กัปตันทีมที่ดีที่สุด
ดูฟอร์มนอกสนามแล้วมาดูฟอร์มในสนามกันบ้างแมตช์แมนยูเจอนิวคาสเซิล
ถ้าเทียบกับยุคอื่น แต่หลายๆแมตช์ที่ MM inLove เข้าไปดู ได้เห็นความเป็นผู้นำของเขา ยุคนี้นี่แหละ เขาคือกัปตันตัวจริง คลิปนี้เฉพาะที่เจอนิวคาสเซิลกัปตันของเราเข้าไปเคลียร์ทุกเรื่อง ทุกปัญหา รับคำสั่งมาจากบอส ก็สามารถแจกจ่ายงานได้เลยในสนาม ควบคุมอารมณ์ได้ดี ถึงแม้จะไม่เห็นด้วยกับกรรมการในหลาย ๆ จังหวะ แต่ด้วยความเป็นกัปตันก็เข้าไปเจรจาด้วยความสุขุม ดูกันต่อไปยาวๆ กัปตันของผม